ช่วงนี้อากาศร้อน ใครอยากหนีร้อนมาพึ่งเย็นนี่เลยค่ะ รักบางปะอินคาเฟ่ เป็นหนึ่งร้านกาแฟลับที่จะต้องนั่งกระเช้าข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ร้านอยู่ที่เดียวกับวัดนิเวศธรรมประวัติ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับพระราชวังบางปะอิน เมื่อลงจากกระเช้าแล้วเดินมาทางด้านซ้ายมือ รักบางปะอินคาเฟ่ คาเฟ่ feel ธรรมชาติเหมาะกับการมานั่งชิล บรรยากาศดีมากเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยา มีมุมให้นั่งทั้งห้องแอร์และริมน้ำ ที่นี่มีต้นไม้เยอะ เงียบสงบไม่ร้อนเลย ผ่อนคลายแบบสุดๆ สำหรับคนที่ชอบถ่ายรูป มีมุมธรรมชาติที่ถ่ายออกมาแล้วสวยมากๆหลายมุมเลยค่ะ และที่นี่ยังเป็นศูนย์การเรียนรู้พิพิธภัณฑ์มีชีวิตอีกด้วยค่ะ เดินออกจากกระเช้ามาทางด้านซ้ายมือ ถ้ายังมองไม่เห็นคาเฟ่ก็อย่าเพิ่งตกใจนะคะ เดินมาทางริมน้ำอีกฝั่ง เพราะพื้นที่ที่นี่เป็นเกาะ เดินมาก็เจอมุมถ่ายรูปเลยค่ะ แต่วันนี้อากาศร้อนมากๆ ขอเข้าไปนั่งชิลในร้านห้องแอร์เย็นๆดีกว่าค่ะ ภายในร้านนอกจากจะมีกาแฟและเครื่องดื่มเย็นๆแล้ว ยังมีขนมหลากหลายให้เลือกอีกด้วยค่ะ วันนี้เรามากันหลายคนสั่งกาแฟแล้วไม่รอช้าที่จะถ่ายรูปกัน มุมถ่ายรูปเก๋ๆสวยๆถึงแม้ร้านจะเล็กไปหน่อย แต่พวกเราก็ดูเหมือนจะมีความสุขกันนะคะ สำหรับขนมเค้กลอดช่องสุดฮิต เราก็ไม่พลาดที่จะสั่งมาลองชิมกันค่ะ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงถึง ห้าโมงเย็น ถ้าได้มาเที่ยวบางปะอินจังหวัดอยุธยา ก็อย่าลืมแวะมาร้านคาเฟ่ลับรัก บางปะอินนะคะ
Taking my time and I'm doing just fine. Behind these doors, yeah, I can be such a mess now. Ooh, yeah. Forgive me for whenever I'm getting stressed out. Yeah, yeah. Yeah, I know I got my problems, but I don't see what's wrong with them. Cause I'm taking my time, yeah, I ain't perfect. You can tell me that I'm crazy, that won't even faze me. Cause I'm taking my time, yeah, and I ain't perfect. And I ain't perfect.